สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้มายืนดูแปลงนาข้าวที่จะเกี่ยวแล้วครับนะครับเกี่ยววันนี้ด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับ ตั้งแต่ใช้ 4T มาหลายฤดูกาลหลายครั้งนะครับได้ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิต นะครับแต่รอบนี้นะครับมีอะไรพิเศษหรือมีอะไรอยากจะเล่าให้กับพวกเราฟังเดี๋ยวมาพูดคุยกับเขาครับสวัสดีครับ
ครับผม ผมตั้มครับ
น้องตั้มนะครับ
ครับผม
น้องตั้มตรงนี้แปลงนาข้าวตรงนี้ตำบลอะไรครับ
ตำบลเสือโฮกอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทครับ
นะครับจังหวัดชัยนาทกี่ไร่ครับรอบนี้
20 ไร่ครับ
แปลงนี้นะ
ครับผม
พันอะไรครับ
กข61ครับ
กข 61ทำพันธุ์ข้าวใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็จะเกี่ยววันนี้
ใช่ครับกำหนดเกี่ยววันนี้ครับ
รอบนี้เป็นไงข้าว
อ๋อ <coughs> เม็ดใสแล้วก็ ผมคิดว่าน้ำหนักน่าจะดีกว่าคราวที่แล้วครับ เพราะคราวที่แล้วมันเป็นลักษณะว่า
นะครับ
มันเป็นหน้าฝนไง
นะก็จะความชื้นจะเยอะ
โรคมันก็ยัง ใช่ครับ
นะครับ รอบนี้ก็คิดว่าผลผลิตน่าจะเพิ่ม
ใช่ครับ
ใช้ 4T มากี่รอบละ
อ่า น่าจะใช้โปรตีมา 6-7 รอบแล้ว
6-7 รอบแล้ว
ครับผม
นะครับนะก่อนหน้านี้ก็มีการใช้อะมิโนบราวน์ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็อะมิโนโกก็เคยใช้
เคยใช้หมดแล้วครับแล้วก็แบ็กก็ใช้ครับ
รอบนี้ เพิ่มเติมน้องใหม่
ก็เป็นโคซอยครับ
เอาโฟซอยมาใช้ตอนเริ่มต้น
ใช่ใช่ครับตอนที่เราไอเขาเรียกว่าอะไรฉีดคุมเลนครับผม
เอามาใช้ตอนคุมเลน
ใช่ครับก็ผสมกับโฟทีด้วยครับ
เอาผสม 4T เลย
ใช่ครับ
จากนั้นก็ฉีด 4T ตามปกติ
ตามปกติที่สี่ขั้นตอนนะครับ
โอเคยอดเยี่ยมเลย สิ่งที่เราได้จากทั้งโฟซอยและ 4T รอบนี้ นะครับคิดว่ามันเป็นยังไง
ผมมองข้าวลักษณะว่ามัน เราประหยัดคิดเหมือนถึงว่า ข้าวมันไม่เป็นโรคครับ แล้วก็ ดูลักษณะแล้วดูดิครับปกติมันก็ต้องตะล้มใช่ไหมอันนี้ต้นแข็งแรงดีครับรากแน่น
ไม่มีล้มเลยลองสาดกล้องไปดูนะฮะ
ใช่ครับ
นี่ฮะ ใบธงยังมีความเขียวอยู่นิดๆนะครับ นะฮะแต่ที่แน่ก็ ข้าวไม่มีล้มเลย
ใช่ครับ
นะครับ ก็ถือว่า รอบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรอบที่ประสบผลสำเร็จ
ใช่ครับก็ผมคิดว่า คงจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์นี้ตลอดไปนะครับ
นะ
ครับผม
ใช้ไปตลอดไป
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะโอเคครับแฟนพันธุ์แท้ครับนี่ก็ 6-7 รอบแล้วนะครับที่ลดต้นทุน
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็เพิ่มผลผลิตได้เกินนาทุกรอบเนาะ
อ่าใช่ครับผม
โรคและแมลงก็ไม่ค่อยมารบกวน
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพวกใช้สารฆ่าแมลงก็ลดน้อยลงไปด้วยครับ
ลดเยอะไหมลดเยอะไหม
เยอะครับบางทีผมปกติเคยฉีดครับไอ้4-5 ครั้ง ตอนนี้ฉีดแค่ประมาณ2 ครั้งเองครับ
นะครับก็คือลด มากกว่าแต่ก่อนเยอะเลย
ใช่ครับ
อ่ะโอเคครับอันนี้เป็นคำยืนยันของเกษตรกรครับที่ ใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์โฟทีมาถึง 6-7 รุ่นแล้วนะครับก็ยังมีความประทับใจยอดเยี่ยมอยู่นะครับแล้วก็รอบนี้เสริมด้วยโฟซอย
ครับผม
นะครับอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณน้องตั้มครับที่แชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการทำนาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้จริงนะครับผมณัฐพงษ์ ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ